ที่เดินมาที่ ยายเพ็ญเห็นนั่นน่ะ ที่เขามาปลูกอ่ะของป่าทั้งนั้นเพราะมันสวย ดู โน่นผักกูดเล็กๆเล็กๆเต็มเลย <laughs> โอ้ มันไม่ใช่ต้นเฟิร์น <laughs> โอ้ย โอ้น่ารักดีนะ นี่เขาเอาของป่ามาปลูกเอาไว้ ของป่ามันปลูกง่ายขึ้นเอง เนี่ยที่ยายเพ็ญชอบดอกเหลืองที่ถ่ายมาเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยก็เอามาปลูก เต็มเลยเนี่ยต้นผักกูดเต็มเลยเต็มเลยโอ้โหไหนไปดูตรงนู้นสิ เขาปลูกเอาไว้สงสัยจะเป็นปีแรกเพราะมันยังเล็กอยู่ เต็มเลยจ้ะเพื่อนๆ โอ้ยคนไทยเห็นอะไรก็กิน เนี่ย เต็มเลยนี่ เอ๊ะเขียวเนี่ยอะไรนะไปดูสิ เอออันนี้ก็เป็นดอกไม้เหมือนกันอันนี้ก็ขึ้นตามธรรมชาติ ตามเขาตามอะไรเยอะแยะเลย เพราะว่ามันสวยธรรมชาติที่นี่สวย ต้นผักที่ยายเพ็ญเห็น ฝั่งแม่น้ำเขามาปลูกประดับ ดอกไม้ประดับเพราะว่าดอกมันสวย เต็มเลย เขาเอามาปลูกของฟรีเนาะ เอาของป่ามาปลูกในเมือง เอามาประดับมันก็สวยดี ธรรมชาติมันสวย อุ้ยอุ้ย อะไรเต็มเลยเนี่ย ผักกูดเหรอ <laughs> เขาเอาผักกูดมาปลูกเดี๋ยวโดนคนไทยเอาไปกิน <laughs> เออผักกูดจริงๆเลยนี่ เอ้ยนี่ ต้นผักกูดทั้งนั้นเลยนี่ <laughs> เดี๋ยวคนไทยก็มาขโมยนะเนี่ยนะมันไม่ใช่ต้นเฟิร์นนะนี่มันต้นผักกูด <laughs> เดี๋ยว <laughs> เขาเอามาปลูกเอาไว้จ้ะ อ่า ยายเป็นเห็นสะดุดตา เพราะว่าผักกูดมันสวยมันเหมือนกับต้นเฟิร์นเลย นั่นนั่นเดี๋ยวขอ อนุญาตเข้าไปดูหน่อยนี่ เขาปลูกเอาไว้ให้มันหนา มันก็จะสวย อืม เขามาปลูกเอาไว้นะเนี่ยเอ้ย <laughs> ปลูกผักให้คนไทยมาเก็บกินหรือเปล่าเนี่ยฮะ อันนี้เป็นสวนที่เขาปลูกเอาไว้นะเนี่ยเนี่ย <laughs> น่ารักดี เอ้ย <laughs> ดู เอ้ย ดิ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  โอ้น่ารักดีนะ ต้นมันเล็กๆน่ารักกำลังขึ้นเต็มเลยจ้าเพื่อนๆ <laughs> เต็มเลยนะ โอ้โหเนี่ยป่าผักกูดรู้แล้วยายเพ็ญจะมาเก็บผักกูด ที่ไหนให้มันโตสักหน่อยเถิดนี่นี่นี่ เออพูดเล่นหรอกอันนี้ก็ปลูกเอาไว้ อันนี้มันเป็นอะไรนะ เออ เออไอสวนนี่นั่นนะสวนดอกไม้เขา